สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ วันนี้นะคะพ่อใหญ่นะคะ มาอยู่มูลนะคะพาพ่อใหญ่มาเล่นน้ำมูลนะคะ วันนี้นะคะ นี่เราไปหาพ่อใหญ่กันเลยนะคะ นี่นะคะควานแจ็คนะคะ นี่นะคะ
สวัสดีครับผ
ค่ะ
ม นานทีปีหนเจอกันนะครับผม
ค่ะ ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ
ครับไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยได้ถ่าย
ค่ะ
มาอยู่ป่านะครับ เป็น
ค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นวันที่ วันที่สอง
ค่ะ
นะครับผม
เอามาผูกไว้ที่ป่ามูลนะคะ
ครับ
มาเล่นน้ำมูลนะคะพ่อใหญ่ว่าอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ได้กินหญ้านะคะหญ้า
ครับ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ แห้งแล้งครับหญ้าก็ที่ปลูกไว้ก็
ค่ะ
ไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ ผมค่อยเขาเรียกอะไรนะมันกระเด้งครับ มันตายนะครับ
ค่ะเพราะมันร้อนนะคะ
มันร้อนมากนะครับ
ค่ะ
ผมร้อนมากแล้วก็ ช้างก็ร้อนนะครับ ผมก็เลยได้นำพ่อใหญ่มาไว้ที่เราเคยเลี้ยงกับพี่ชัยนะครับ ชัยมงคล มีแม่น้ำเล่นนะครับ แล้วก็มีหญ้ามีต้นคันรุงต้น โอ้หลาย ๆ อย่างครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะพ่อใหญ่
แล้วก็มีคน
นี่นะโอ้โหมีมีเต็นท์นะคะ
คนเฝ้าด้วย น้องเก่งครับ
อ๋อเต็นท์น้องเก่งนะคะ มานอนเฝ้าพ่อใหญ่นะคะ
เฝ้าทุกคืนนะครับผมเฝ้าทุกคืน
ค่ะ นี่นะคะ เต็นท์น้องเก่งของเรา
มีทหารองครักษ์ก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
นี่นะคะ โอ้ นี่ เต็นท์น้องเก่งเฝ้าพ่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาพ่อใหญ่กันเลยนะคะ พ่อใหญ่ไหนพ่อใหญ่เนาะ ไหนพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่ไหน โอ้ยนั่นพ่อใหญ่เห็นแล้วนะคะ นะคะ เห็นแล้ว
เดี๋ยวก็ติ๊กน้ำมาบ่ โอ้เราอยู่ดีๆ
นี่พ่อใหญ่
หมอเป็ดมาไปหมอเป็ด
ดูพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินอะไรวันนี้
โอ้เยอะแยะครับผม
นี่นะคะหญ้าที่พ่อใหญ่ กินนะคะ
เดิน
นี่นะคะ
เดินไป
นี่
เดิน
อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดูพ่อใหญ่ใกล้ๆนะคะ
เดินไป
นี่นะคะ
เดินไป ไปเดินไป เดินไปไม่มีอะไรมาฝากเลยวันนี้
อืมพ่อใหญ่
ไปเฮ้ยไป
ไปพ่อใหญ่ไปเดินไปเดินไป อืม
ไปเดี๋ยวโต้ขึ้นกองก่อน
ให้น้องออโต้ขี่พ่อใหญ่นะคะ
เฮ้ย
นี่นะคะ
เฮ้ย
ข้างๆก็เป็นสระน้ำนะคะตรงเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสระน้ำนะคะ
นี่ครับนี่ครับ ตรงที่ <laughs> ลงครับ
เดี๋ยว
ก็จะเป็น ต้นใน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูสระน้ำนี่นะคะ นี่
ต้นยังไง
โอ้พ่อใหญ่ลงตรงนี้นะคะ ดูนะคะ
เอา
ทางลงพ่อใหญ่โอ้ย นี่นะคะ
เอาเอา
ทางลงพ่อใหญ่นะคะ ทางไปเล่นน้ำของพ่อใหญ่นะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำมูลนะคะ นี่ นะคะ
ถอยถอย
ดูที่พ่อใหญ่อยู่นะคะ
เออ
ก็มาอยู่ได้สองคืนแล้วนะคะพ่อใหญ่ของเรา
ถอยถอยถอยเนี่ย
พ่อใหญ่ถอยไป
ถอยพ่อใหญ่ถอย
ถอยถอย
ถอยพ่อใหญ่ถอย
พ่อใหญ่เดี๋ยว
ถอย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 
พ่อใหญ่ถอยไปโอ้ ดูนะคะ ที่พ่อใหญ่นอน ตรงนี้มีหญ้าให้กินด้วยนะคะ
ถอย
เราจะพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำมูลกันนะคะ เพราะอากาศค่อนข้างจะร้อนนะคะ เดี๋ยวจะไปขัดขัดผิวให้พ่อใหญ่นะคะ
ถอย
นี่ พ่อใหญ่เป็นยังไง ว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องหาหญ้าให้พ่อใหญ่นะคะ
ถอย เอ๊ะ
มีหญ้าให้กินนะคะ นี่นะคะ เป็นเครือเป็นอะไรพ่อใหญ่ก็กินได้หมดนะคะ
ต้นไอ้ ใบยะลาบครับนี่
เขาเรียกต้นอะไรไมยราบ
บับใบยะลาบ
ไมยราบ
กินยอดดีพ่อใหญ่เอ้า
ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่ไปขัดตัวที่คันลุงเฮ้ย เฮ้ย
พ่อใหญ่ไปเล่นน้ำกันเถอะไปอาบน้ำ ขัดผิวให้โลโล นี่นะคะ นี่นะคะเป็น เครือเยอะมากนะคะ เป็นหญ้าที่พ่อใหญ่ไว้ทานนะคะ
กลางวันก็ กินหญ้าบ้างแล้วก็เล่นน้ำบ้าง เพราะอากาศร้อนเฮ้ย นี่ได้สูบปวดแขนนะพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยไอ้ ถอยพ่อใหญ่ถอย
พ่อใหญ่ถอยจะไปไหน
ไม่ได้เจอกับควันหญิงนานหมดถอย
<laughs> ไม่เห็นกันนานนะพ่อใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยว มีอะไรมาฝาก
ไม่ได้มีอะไรมาฝากพ่อใหญ่
เอา
<laughs> ผิวเป็นสีนวลหมดนะคะพ่อใหญ่เล่นโคลนนะคะ เป็นช้างเผือกนะคะ
เอาเอา
ช้างเผือกในป่า
ถอยเดี๋ยว ถอยถอยถอย
เล่นโคลน
ถอยถอย
เป็นเผือกเลยนะคะ สีเผือกแล้วพ่อใหญ่ ไปไปอาบน้ำกันเถอะ พ่อใหญ่ อากาศร้อนนะคะ
ดีที่ว่ามีน้ำมีอะไรพอได้เล่น
นี่นะคะ ที่พ่อใหญ่อยู่บริเวณรอบๆนี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าป่ามูลนะคะ อยู่ที่แม่น้ำมูลนะคะ
ป่า แม่น้ำมูล
นี่นะคะ
ถ้าพูดถึงอยู่ก็เลี้ยงง่าย
นี่บริเวณรอบๆนะคะ นี่
เอ้า
นี่นะคะ นี่เราจะพาพ่อใหญ่ไป เล่นน้ำกันเลย พ่อใหญ่ อ่ะพ่อใหญ่เดินก่อน
ครับ ลงที่บ้านดิ หรือเปล่า
ไป ไปกันเลย ไกลไหมนี่
ก็ต้นตาลนู่นเลยครับ
ต้นตาล อ๋อ
ที่เราผ่านมานู่นเลย
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราจะไปดูพ่อใหญ่เล่นน้ำกันเลยนะคะ ตามไปกันเลยนะคะ พ่อใหญ่จะเดินไปเล่นน้ำนะคะ มีแวะกินหญ้าข้างทางด้วยนะคะ ไปเลยพ่อใหญ่ นี่นะคะ โอ้โห แวะกินหญ้าข้างทางนะคะ
ไม่ได้
นี่นะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าที่พ่อใหญ่ชอบนะคะ เขาเรียกว่าต้นไมยราบอะไรสักอย่างนี่นะคะ นี่ค่ะ ตามพ่อใหญ่ไปดูพ่อใหญ่เล่นน้ำกันเลยนะคะ ตอนนี้ควานหญิงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามตูดพ่อใหญ่นะคะ ไปเลยค่ะ พ่อใหญ่ของเราก็เดินมาถึงสระน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พ่อใหญ่เล่นน้ำนะคะ จะขัดผิวให้พ่อใหญ่กันนะคะ นี่นะคะ นี่สระบริเวณสระน้ำของพ่อใหญ่รู้กว้างขวางมาก เดี๋ยวเอาแปรงให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะ แปรงขัดผิว นี่นะคะ แปรงขัดผิวพ่อใหญ่ ไปพ่อใหญ่ ถอดรองเท้าเลยนะคะควรจะ ไปไปเล่นน้ำ สระน้ำส่วนตัวนะคะนี่ กว้างขวางมากนะคะนั่นนะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก โอ้ยนั่นพ่อใหญ่ ร้อนมากนะคะ มาถึง เล่นน้ำโอ้พ่อใหญ่เรียนสบายเลย นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ ไปแล้วพ่อใหญ่ เย็นสบายไหมพ่อใหญ่ เอาขัดผิว เอามุดมุดนี่ เราจะขัดผิวให้หล่อๆเลยนะคะ เสริมหล่อนะคะ เอามุดอีกพ่อใหญ่มุด นะคะ กว้างขวางมากนะคะแม่น้ำนะคะ นู่นนะคะ เย็นสบายนะคะพ่อใหญ่ก็จะมา เล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ามาอยู่มูลนะคะ แล้วก็จะขัดผิวให้พ่อใหญ่นะคะ เพราะพ่อใหญ่พรุ่งนี้มีงานแห่นะคะ งานแห่ที่ชัยภูมินะคะ สองเชือกนะคะ กับพายชัยมงคลนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ชัยภูมิก็สามารถแวะไปหาพ่อใหญ่แล้วก็พายชัยมงคลได้นะคะ ที่ชัยภูมินะคะ ชื่อบ้านอะไรขวัญแจ็ครู้จักไหม ไปแห่ไปแห่วัดไหน ขวัญแจ็ค ไปแห่วัดไหน
โอ้ไอ้ครับใช่พุ่ม
อยู่ชัยภูมิ <laughs> ไม่รู้จักชื่อวัดนะคะ
พุ่ม
รู้แค่ว่าอยู่ชัยภูมิ อำเภออะไรรู้จักไหม
ก้อนสวรรค์ก้อนสารนี่นะครับ
<laughs> ไม่แน่ใจนะคะ คอนสารหรือคอนสวรรค์อะไรสักอย่างนี่นะคะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆสามารถแวะไปหาได้นะคะ นี่นะคะ มีต้นตาลด้วยนะคะ <laughs> ขวัญแจ็คว่าไม่ไม่เคยไปนะคะ <laughs> พ่อยาย เย็นสบายมากนะคะ ได้รินน้ำ โอ้ยน้ำ เป็นคลื่นเลยนะคะ ขัดงาด้วยพ่อใหญ่ น่ะ มุดมุดอืมมุดน้ำนะคะพ่อใหญ่ เย็นสบายไหม <laughs> มุดเองเลย ร้อนนะคะ อืมมีคนขัดผิวให้ สบายใจนะคะพ่อใหญ่ นะคะประมาณไหลนะคะ นี่ค่ะพ่อใหญ่ ก็ลึกมากนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณไหลควานแจ็คนะคะ
มันฟังเร็ว
อืม
มันฟังเดี๋ยวเลยบ่คนลึก
นี่ค่ะ นะคะ
เห็นไหม
ควานแจ็คหอบแล้วนะคะ <laughs> เหนื่อย
ลองไอ้น้ำมันขึ้นเลย ลมขึ้นเลย
ขัดงานด้วยพ่อใหญ่ อาบน้ำให้พ่อใหญ่เสร็จแล้วก็จะพาพ่อใหญ่เข้าบ้านนะคะพามาอยู่ป่าได้สองคืนแล้วนะคะสองวันสองคืนนะคะแล้วก็จะพาพ่อใหญ่เข้าบ้านนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้พ่อใหญ่ ต้องออกเดินทางแต่เช้านะคะ ไปแห่งานนะคะ
เอา เอา
จะพาพ่อใหญ่เข้าบ้านกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับ คลิปนี้สวัสดีค่ะ